รวบหนุ่มใหญ่เมาทะเลาะคู่อริก่อนชักปืนยิงเสียชีวิตคาที่ หลบหนีคดีนาน 12 ปี กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปราม ร่วมกันจับกุมนายบุญเอี่ยม อายุ 55 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดตรัง ลงวันที่ 27 มิถุนายน 2554 ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และพกพาอาวุธปืนไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่มีเหตุอันควร หรือจำเป็นเร่งด่วน จับกุมได้ที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูล สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2554 เวลาประมาณ 19:30 น.ผู้เสียชีวิตได้ดื่มสุราจนเมาและมีปากเสียงทะเลาะกับผู้ต้องหา ซึ่งทั้งสองคนเคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้ว ขณะที่ทะเลาะวิวาทกัน ผู้เสียชีวิตได้ใช้ขวดเหล้าปาใส่ผู้ต้องหา ผู้ต้องหาจึงใช้อาวุธปืนยิงสวนจนเป็นเหตุให้ผู้เสียชีวิตถึงแก่ความตาย จากนั้นผู้ต้องหาได้หลบหนีไป เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมหลักฐานก่อนขออนุมัติหมายจับผู้ต้องหา จนกระทั่งวันที่ 8 มิถุนายน 2566 ตำรวจได้สืบสวนจนทราบว่าผู้ต้องหาหลบหนีไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอเมืองสตูล จึงนำกำลังติดตามจับกุมตัวได้ดังกล่าว เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ห้วยยอดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป